ขอสวัสดีนะครับ มาดูพัดลม Hatari 18 นิ้วเครื่องนี้นะครับ คือผม รับงานมานะครับ ก็คือ สาเหตุที่มาล้นๆอย่างนี้คือว่าผม ไม่ได้ใช้รถใหญ่ในการบรรทุกมานะครับ ก็เลยได้มาไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าต้องแบกมา 2 เครื่องนะครับ ก็เลยต้องแบบตัดออกมาแบบเป็นล้นๆในลักษณะนี้เลยนะครับ อาการของเครื่องนี้เขาบอกว่ามันเปิดไม่ติดนะครับ <coughs> อาการเปิดไม่ติดนั่นก็คือสงสัยได้อยู่ 2 กรณีนะครับ คือ ตัวชุดเทอร์โมฟิวส์ขาดกับตัวชุดขดลวดพังเสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ วิธีการเช็คมันก็มีอยู่หลายๆวิธีนะครับ ก็ในการเช็คเบื้องต้นของผมนะครับ ในการเช็คตัวชุดเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ ผมก็จะตั้งตัว นะมิเตอร์ไปที่ ย่านนี้เลยสูงสุดเลยนะครับ 100K นะครับ แล้วผมก็จะกดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์เบอร์ไหนก็ได้นะครับผมจะกดสวิตช์เบอร์ที่ มีค่าความต้านทานที่ต่ำที่สุดนะฮะก็คือเบอร์ 3 นะครับ ผมจะกดไว้ก่อน นะครับผมกดสวิตช์ไว้รอนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมาเช็คนะฮะ ผมจะมาเช็คที่ตัวค่าความต้านทานนะครับ ว่าจากปลั๊กไฟนะครับ ไปหาตัวชุดคอยล์เนี่ย มันมีค่าโอห์มตีขึ้นมาไหมนะครับ ถ้าตีขึ้นมาแสดงว่ายังไม่ขาดนะครับ ถ้าตีขึ้นมาสูงๆนะครับ แสดงว่ายังไม่ขาดนะครับ ตัวชุดเทอร์โมฟิวส์นะครับ แต่เขาบอกว่าเปิดไม่ติด เทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เขาบอกมันเปิดไม่ติดนะอันนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ ผมไม่ได้เสียบปลั๊กลองนะครับ แต่ตีขึ้นสูงเลยนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ โอเค สรุปแล้วคือเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดนะครับ แต่เขาบอกว่าเปิดไม่ติดนะครับ ที่เขาบอกอาการผมมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับโอเค ต่อไป ขั้นตอนต่อไปที่ผมจะเช็คอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือ เปิดดู วัดโอห์มค่าความต้านทาน ตรงชุดหัวกะโหลกนะครับ สาเหตุที่เปิดไม่ติดอาจจะเป็นที่ตัว ชุด C ตัวนี้มันขาดไหมเพราะผมขี้เกียจแกะผมก็ดึงออกเลยนะค่อนข้างจะดึงออกง่ายดายมากเลยนะ แล้วตอนจังหวะที่โยกดูเหมือนมันจะล้มหลวมนะครับ ไอ้ตรงนี้เวลาดึงแน่นมากเลยนะแตกต่างจากเมื่อกี้เลยนะครับ แตกต่างจากเมื่อกี้ที่ว่า ดึงออกมานะครับไอ้ตัวนี้ดึงออกมาง่ายมากเลยนะเหมือน คิดว่าสาเหตุที่เปิดไม่ติด อาจจะแค่ตัวชุดสายไฟนี้ขาดก็ได้นะครับเขาบอกเปิดไม่ติดนะครับ คือ เครื่องมือที่เราจะใช้ในการตรวจวัดนะครับ ก็ เป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ จะตรวจวัดได้เร็วและง่ายที่สุดนะครับคือผมจะชำนาญในเรื่องการ ตรวจเช็คด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ จะชำนาญมากนะครับ ก็เลยขอใช้เป็น ตัวดิจิตอลนะครับ ในการตรวจเช็คในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดวันนี้เราเจอพัดลมที่เราไม่มีข้อมูล นะครับ เราก็จะได้แบบ สรุปเนื้อความได้ง่าย ๆนะครับ จากวิธีการดูที่ ตัว หน้าจอนะครับ หน้าจอมัลติมิเตอร์นะครับ พวกพัดลมรุ่นนี้มันก็ค่อนข้างจะมีค่าความต้านทานที่ ค่อนข้างที่จะพิเศษอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือพวกพัดลมพวกนี้คือต้องอาศัยองค์ความรู้นิดนึงนะครับ นิดนึง ขออภัยนะครับ โอ้โห ถ้ามันวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัวเลขไม่อยู่นิ่งอย่างเงี้ยมัน หรือว่ามือผมมันจับหลวมนะครับ เดี๋ยวสักครู่ ถ้าว่ามันไม่นิ่งอย่างนี้มันใจคอผมไม่ค่อยดีนะฮะ เหมือน ตัวชุดคอยมันจะมีปัญหานะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปดูให้ดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็จะทำภาพให้มันชัดขึ้น จะทำภาพให้มันชัดขึ้นนะครับ โอ้โห อย่างนี้ก็คงไปต่อไม่ได้แล้วครับ คือตัวชุด นะครับ ตัวชุดมอเตอร์นี้มันไหม้ไปแล้วนะครับ มันพังไปแล้วนะครับ หลังจากที่ เราดูจาก ค่าความต้านทานนะครับ ที่มันโชว์ขึ้นมานะคือมันตัวเลขมันแกว่งไปมานะครับ คือมันไม่นิ่งนะครับทีนี้บางคนอาจจะ มันช็อตรอบจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะถอดนะครับ ผมจะถอดออกมา แล้วก็ มาตรวจเช็คด้วย ตัวมิเตอร์นะครับ ด้วยมิเตอร์เข็มอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูว่า ตัวชุด เส้นขดลวดเส้นไหนนะครับ ตัวชุดไหนนะครับ ที่เป็นตัวชุดโช้ค run start ตัวชุดไหนที่เป็นตัวชุดโช้คที่เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการช็อตในครั้งนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่มั่นใจบางทีมันอาจจะไม่พังก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะ เอาออกมาทำให้มัน มั่นใจได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ แกะออกมาจากตัวชุดคอยนะครับ จากตัวชุด ตัวชุดโรเตอร์ชุดหัวกะโหลกนี้เรียบร้อยนะครับ ก็แกะสายเรียบร้อยเพื่อไม่ให้มันช้าในการทำคลิปนะครับ เทคนิคในการขูดสายไฟนะครับขูดตัวชุดขดลวดนะครับ ให้ดีก็อันนี้มันเป็นเส้นขดลวดเส้นใหญ่นะครับ ผมก็จะใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์100นะครับในการขูดนะครับใช้ไฟแช็กเผานะครับก็ ทำวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกชิ้นทุกอันนะครับก็ทำอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ ใครจะใช้กระดาษทรายเบอร์ที่ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ผม ใช้เบอร์หยาบๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นขดลวดเส้นใหญ่นะมันขูดง่ายดีนะครับ ทีนี้ เราก็ผมจะพามาตรวจเช็คด้วยมิเตอร์กันบางคนก็อาจจะ ยังไม่หายสงสัยนะครับอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะครับที่ผม พาทำในลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าความต้านทานกันนะครับ ก็ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็มาย้อนทำอีกทีหนึ่งนะครับก็ พามาตรวจเช็ค อย่างละเอียดนะครับอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะได้เข้าใจกันในตรงนี้นะครับ โอเค เรามาดู ค่าความต้านทานกัน นะครับ ผมจะหา นะครับผมจะหาตัวชุด ขั้วสายของพัดลมก่อนนะครับ ผมตั้งไปที่คูณ10เลยก็แล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับก็จัด ให้เรียบร้อยนะครับ หาคู่สายโดยวิธีการใช้ เราก็แยกฝั่งให้มันดีๆนะครับฝั่งละ4เส้นนะครับ พยายามอย่าให้เส้นลวดขาดนะครับ4เส้นก็แบ่งกันให้ดีๆต้นรันมันจะอยู่ด้านนอกอย่างเห็นได้ชัดนะตัวเนี้ย ตัวต้นรันตัวนี้เราก็จับหาตัวต้นรันก่อนเลยนะครับ เส้นไหนมี ค่าความต้านทานที่ นะครับ ที่สูงนะครับเราก็ ที่มันที่สูงกว่าเพื่อนตีขึ้นมาแล้วก็ยึดตัวนั้นเป็นหลักเลยนะครับ แปลกนะครับ ถ้าเป็นในแนวอาการลักษณะนี้ก็คงมันอาจจะมีอาการนะครับอาการไหม้ที่ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็รุนแรงมากเลยนะฮะถ้าแบบเราวัดแล้วไม่ขึ้นนะครับ ถ้าวัดแล้วไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นสักเส้นเลยทั้งที่ว่าเราขูดดีแล้วนะครับ แสดงว่ามันอาจจะมีการช็อตไหม้ภายในระบบที่ค่อนข้างที่จะ หนักรุนแรงหรืออีกอย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นที่ผมขูดไม่ดีนะฮะขูดอีกทีนึง ผมอาจจะขูดไม่ดีก็ได้นะครับ เพราะว่าเคสในแนวที่ว่าพอเรามาวัดคูณ 10 แล้วไม่ขึ้นเนี่ย คือเราไม่ต้องไปฝืนนะครับ ถ้าเราแบบวัดแล้วไม่ขึ้นแสดงว่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ถ้าเราขูดดีแค่ไหน ถ้าเราตั้งไปที่คูณ 10 แล้วค่าความต้านทานไม่แสดงผลขึ้นมาเลยเนี่ย แสดงว่าตัวชุดมอเตอร์นั้นพังเสียหายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดูนั่น
เมื่อกี้มีเด็กมาเยี่ยมเยียนก็เลยต้อง นะครับทำการหยุดคลิปไว้นะครับ ก็ขูดต่อนะครับ อาจจะขูดไม่ดีนะครับ ปกติเนี่ยขูดขนาดนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคนั่นคือตัวต้นรันตัวนี้เห็นไหมมันแยกออกมานะครับ ชัดเจนนะตรงนี้ นะครับจับนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะฮะ ไม่ขึ้นสักเส้นเลยนะฮะ เนี่ยเส้นขดรันนี่ นะครับ นี่คือขดรันนี่คือพระเอกของงานนะครับ ไฟ จะเข้าไม่เข้าเนี่ยหรือว่าระบบมันจะทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ยคือตัวต้นรันนี่คือเส้นสำคัญเลยนะพวกตัวขดรันนะฮะ มาดูตัวเส้นอื่นดูบ้างนะครับ ว่ามันขึ้นไหมนะครับ เพราะว่าผมตั้งมาที่คูณ 10นะครับ คือมาตรฐานในการตรวจเช็คเลยนะฮะ ดูเส้นอื่นขึ้นไหม ถ้าขึ้นก็แสดงว่าตัวขดรันนี่มีปัญหาอะไรนะฮะ โอ้โห ถ้าวัดอย่างนี้ลักษณะอาการมิเตอร์ ไม่ใช่มิเตอร์ผม ไม่ดีนะมิเตอร์ผมก็ตีขึ้นนะฮะเวลามาจับต้นชนกันโอ้ยุงเยอะนะผมเปิด มุ้งไว้นะครับ ถ้าจะว่าผมขูดไม่ดีมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับโอ้โหนี่แสดงว่ามันไหม้นะ แสดงว่ามันค่อนข้างจะหนักทั้งหนักมากเลยนะอาการลักษณะอ่ะขึ้นแค่ตัวเดียวนะเห็นไหม นะเห็นไหมครับ เห็นไหม จับทุกเส้นนี่ขึ้นแค่ตัวเดียวนะ ดูดิฮะขึ้นแค่ตัวเดียว นะครับจับมา2เส้นนะครับจับมา2เส้นเส้นที่3ขึ้นมาโดยเส้นที่3เนี่ยที่วัดค่าความต้านทานได้นะครับ ที่เหลือนี่คือไหม้หมดเลยนะครับคือค่าความต้านทานไม่ขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าผมขูดไม่ดีนะคือผมขูดดีแล้วนะครับ ขูดดูดีแล้วนะจนแบบดูดิฮะเห็นแบบ เห็นเลื่อมๆฮะเลื่อมๆเป็นตัวชุด ทองแดงนะครับ ฮะก็คืออาการลักษณะนี้ก็ยืนยันได้ว่าตัวชุดคอยนั้น เสียไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่ผมพามาทำคลิปในแนวลักษณะนี้ก็แบบเผื่อนะครับก็อาจจะมีคนมาบอกว่าตรงนั้นมันหลวมหรือเปล่าตรงนี้มันขาดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะคือมันไม่มีขาดมันไม่ขาดนะครับ หรือจะถอดออกมาแล้วก็ตามไปดูว่าเส้นมันขาดมันก็คงจะไม่ไหวนะก็คือเรา ตรวจเช็คแค่นี้นะครับตรวจเช็คแค่นี้ดูการสั่นไหวตัวชุดมอเตอร์นะครับถ้าไม่มั่นใจเราก็มาเช็คให้มันละเอียดในลักษณะนี้ครับก็ยืนยันได้แล้วว่าตัวชุดคอยตัวนี้พังนะครับโอเค ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ว่าต้องไปถามนะครับไปถาม คนที่เขาจะซ่อมว่าเขาจะซ่อมต่อไหมนะครับก็ ตัวชุดคอยล์พัดลมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควรนะครับ ผมซ่อมไปชุดนั้น 600 บาทเลยนะครับ รวมทั้งค่าแรงช่างนะครับ รวมค่าแรงช่างแล้ว 600 บาทเลยนะฮะ เพราะว่าสาเหตุที่บอกไป 600 บาท เพราะว่ามันเปลี่ยนหลายอย่างนะอย่างเช่นเปลี่ยนตัว capacitor เปลี่ยนตัวชุด เปลี่ยนตัวชุดพวกสำลีซับน้ำมันนะครับ แล้วก็ ต้องทำ อะไรหลายๆอย่างตรงนี้เปลี่ยนชุดแกนนะครับ ก็เลยตีราคาไป 600 บาทในช่วงนั้นนะครับ แต่ชุดคอยล์นี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ ผมซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่นะ300กว่าบาทหรือเปล่า300กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าน่าจะประมาณ 300กว่าบาท นะครับ ประมาณ 300กว่าบาทนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์นะครับ ในการตรวจเช็คซ่อมในวันนี้นะครับ ก็เป็นการยืนยันนะครับ ยืนยันในการจัดซ่อมในวันนี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ